Good morning, everyone. Welcome to Everyday English Podcast, where you learn English with your ears. อรุณสวัสดิ์ทุกๆท่าน และนี่คือ Everyday English Podcast Podcast ที่จะนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษมากมาย และทำให้คุณได้รู้เรื่องราวที่คุณเองอาจจะยังไม่เคยรู้ กับช่วง The Movie You Never Understood ภาพยนตร์ที่คุณไม่เคยเข้าใจ แต่คุณจะสามารถเข้าใจได้ใน 5 นาทีไปกับเรา และวันนี้คุณอยู่กับเรา ก้อยและแมนค่ะ
แรกนะคะคำว่า psychosis psychosis แปลว่า โรคจิตค่ะ P S Y C H O S I S psychosis อาเธอร์ได้รู้ว่าแม่ของตนเป็นโรคจิต คำต่อมาคำที่สองนะคะคำว่า psychiatrist psychiatrist แปลว่า จิตแพทย์ค่ะ P S Y C H I A T R I S T psychiatrist อาเธอร์จะต้องพบจิตแพทย์อยู่เสมอ คำต่อมาเป็นคำที่ 3 แล้วนะคะ คำว่า hallucination hallucination แปลว่า ภาพหลอนค่ะ hallucination คืออาการประสาทหลอน เป็นความผิดปกติทางการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 โดยที่ไม่มีสิ่งเร้ามากระตุ้นจากภายนอก H A L L U C I N A T I O N S hallucination เขาเป็นคนที่ชอบเกิดภาพหลอนในหัว คำต่อมาคำที่ 4 ค่ะ คำว่า persecute persecute แปลว่า ถูกกลั่นแกล้งค่ะ persecute คำกริยาแปลว่ากลั่นแกล้ง เช่น ปฏิบัติกับใครสักคนอย่างโหดร้ายและไม่ยุติธรรม P E R S E C U T E persecute สภาพแวดล้อมในเมืองที่เขาอาศัยอยู่ จึงทำให้เขาถูกกลั่นแกล้งเป็นประจำ คำต่อมาเป็นคำสุดท้ายแล้วนะคะ คำว่า motivation motivation แปลว่า แรงจูงใจค่ะ M O T I V A T I O N motivation ผู้หญิงจะคอยให้กำลังใจอาเธอร์เสมอเวลาเขาทำงาน
We hope our topic today was beneficial to you. As always, thanks for listening to The Movie You Never Understood. Have a good day!